จังหวะฝีมือที่จัดจ้าน ต่อยมวยด้วยความเฉลียวฉลาด ช่วงชกสูงยาวได้ใจ ทั้งหมดคือเครื่องการค้าของฤทธิ์เทวดาสิทธิกุล นักมวยน้องใหม่ป้ายแดง แห่งค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่ จากเด็กบ้านนอก ลูกชายนายตำรวจชั้นประทวน ฤทธิ์เทวดาก้าวขึ้นมาสู่การเป็นยอดนักชกพรสวรรค์สูง แถวหน้าของเมืองไทย และกำลังได้โกอินเตอร์กับ ONE Championship แม้ที่ผ่านมาเจ้าตัวจะไม่เคยอยู่ค่ายใหญ่ เพราะฝึกซ้อมอยู่แต่กับครอบครัว แต่ความสามารถขั้นเทพของฤทธิ์เทวดาก็โดดเด่นกว่าใคร จนติดตาตรึงใจแฟนมวย และได้รับฉายาว่าเป็นเทวดาเดินดินกินส้มตำ ฤทธิ์เทวดามีชื่อจริงว่านายธนกฤษสิทธิกุล ชื่อเล่นปั่น เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ภูมิลำเนาเป็นชาวตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ บิดาชื่อดาบตำรวจนิพนธ์ มารดาชื่อนางกันนิกาสิทธิกุล ฤทธิ์เทวดาเริ่มต้นชกมวยตั้งแต่อายุ แปด ขวบ เนื่องจากคุณพ่อก่อนทำงานรับราชการตำรวจ พื้นเพเดิมเป็นอดีตนัก muaythai จอมล่าเดิมพันมาก่อน โดยมีชื่อในการชกว่าน้องเล็กสิทธิ์บวร ต่อมาเมื่อเลิกชกมวยจึงลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวอยู่ในพื้นที่อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ คุณพ่อนิพนธ์เป็นผู้ปลูกฝังให้ลูกๆทุกคนซึมซับความรักในศิลปะการต่อสู้ประจำชาติ และพอลูกชายเริ่มถึงวัยที่สามารถจับฝึกหัด muaythai ได้ เขาจึงตั้งค่ายมวยเล็กๆ เพื่อสอนลูกชายและเด็กละแวกนั้น ชื่อว่าค่ายมวยสิทธิกุล หวังถ่ายทอดวิชาความรู้ด้าน muaythai เป็นมรดกส่งต่อไปยังลูกๆ พี่ชายของฤทธิ์เทวดาใช้ชื่อในการชกว่าเดชเทวดาสิทธิกุล ส่วนน้องชายใช้ชื่อในการชกว่าคัมภีร์เทวดาสิทธิกุล ฤทธิ์เทวดาผ่านการต่อสู้มาแล้วกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ไฟต์ แต่ใครเล่าจะรู้ว่าสองไฟต์แรกในชีวิตของฤทธิ์เทวดาจบลงด้วยความพ่ายแพ้ กว่าจะสะกดคำว่าชนะเป็นก็ปาเข้าไปไฟต์ที่สาม แต่เจ้าปั่นก็ไม่ย่อท้อ มันเพียรพยายามฝึกซ้อม โดยมีคุณพ่อคอยฝึกสอนและขับมอเตอร์ไซค์ห้าง พาไปชกตามเวทีภูธร เมื่อกระดูกมวยเริ่มแกร่งขึ้น ผลงานของฤทธิ์เทวดาสิทธิกุลจึงดีวันดีคืน จนสามารถแจ้งเกิดเป็นยอดไอแอดแห่งภาคอีสานที่หาตัวสู้ยาก การันตีด้วยเข็มขัดแชมป์มวยสยามภาคอีสาน ห้า รุ่น และแชมเปี้ยนภาคอีสานอีก สอง รุ่น ฝีมือขั้นเทพนี้เองทำให้ฤทธิ์เทวดาได้เข้ามาต่อยเมืองกรุงตั้งแต่น้ำหนักยังไม่ถึงหนึ่งร้อยปอนด์ด้วยซ้ำประเดิมเวทีแรกที่สนามมวยสยามอ้อมน้อยก่อนจะมาสร้างชื่อให้คนทั้งประเทศรู้จักเมื่อได้เข้ามาต่อยออกทีวีทางช่องเจ็ดสี ฤทธิ์เทวดาฝากลีลาการชกที่น่าตื่นตาตื่นใจออกอาวุธสวยงามเพลินตาจนเข้าไปครองใจแฟนๆมวยตู้ช่องเจ็ดสีได้ต่อยสม่ำเสมอโดยเฉพาะไฟที่แพ้ยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไฟนั้นฤทธิ์เทวดาสู้กับยอดพนมรุ้งแบบถึงพริกถึงขิงจนคว้ารางวัลคู่มวยดูเดือดแห่งปีของช่องเจ็ดสีไปครอง นอกจากยอดพนมรุ้งแล้วฤทธิ์เทวดาเคยเอาชนะนัก muaythai ชื่อดังหลายต่อหลายรายอาทิเช่นรุ่งเกียรติสากามิยิมซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าศักดิ์สงครามภพธีรธรรมมานะศักดิ์สิทธินิวัฒน์ ยอดวิชาพอบุญสิทธิ์แสนสถานพีเคแสนชัย muaythai ยิมนนทกิจต่อหมอศรีชูเจริญดาบรันสารคามทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์ ฤทธิ์เทวดาเคยได้แชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีและแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เวทีมวยลุมพินีรวมถึงรางวัลนักชกยอดเยี่ยมแห่งปีจากมวยสยามซึ่งก็ด้วย ไอ คิว ที่เหลือรับประทานทำให้สมาคมมวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทยส่งหนังสือทาบทามตัวชวนให้ฤทธิ์เทวดาสิทธิกุลเบนเข็มไปต่อยมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยเป็นผลให้ฤทธิ์เทวดาต้องเลิกต่อยมวยไปโดยปริยายเพื่อเก็บตัวเข้าแคมป์ทีมชาติ ฤทธิ์เทวดาใช้เวลาเกือบสองปีในการฝึกซ้อมกับขุนพลเสื้อกล้ามแต่น่าเสียดายที่เจ้าตัวไม่ค่อยได้รับโอกาสถูกเลือกเป็นตัวแทนทีมชาติมากเท่าที่ควรขณะเดียวกันฤทธิ์เทวดาก็มีความต้องการอยากกลับมาชก muaythai เพื่อหารายได้เลี้ยงดูครอบครัวท้ายที่สุดในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฤทธิ์เทวดาจึงยุติบทบาทการเป็นนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยและกลับมาทำร่างกายเพื่อต่อย muaythai ห้ายกอีกครั้ง ฤทธิ์เทวดาประเดิมการกลับมาด้วยการไปชิมลางคิกบ็อกซิ่งที่เมืองจีนจากนั้นก็ขยับขยายมาต่อย muaythai สามยกทางช่องแปดอีกสองนัดเพื่อเรียกจังหวะเดิมๆกระทั่งมีรายการประกบให้เจอกับหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์แต่น่าเสียดายที่ฤทธิ์เทวดาได้รับบาดเจ็บข้อเท้าพลิกระหว่างการฝึกซ้อมทำให้ต้องถอนตัวชวดเจอกับขุนเข่าพลังม้าไปครั้นเมื่อหายดีกลับมาฤทธิ์เทวดามาเจอกับวิกฤตโควิดเล่นงานอีกทำให้เจ้าตัวได้รับผลกระทบไปเต็มๆ โดยตลอดช่วงระยะเกือบ สอง ปีที่กลับมาภาคใหม่ ฤทธิ์เทวดาเพิ่งได้ต่อย muaythai อาชีพ ห้า ยก ไปเพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้น ในไฟท์ที่ชนะน็อกโลโบภูเก็ตไฟท์คลับ และไฟท์ล่าสุดที่แพ้คะแนนเฟอร์รารี่แฟร์เทคณช่องเจ็ดสี ประกอบกับด้วยวัยที่อายุอานามแตะหลัก ยี่สิบห้า ปีไปแล้วทำให้ฤทธิ์เทวดาจึงต้องเริ่มมองหาความท้าทายใหม่ๆ หลังจากก่อนหน้านี้เคยมีค่ายใหญ่มากมาย ติดต่อทาบทามอยากได้ตัวไปอยู่ในสังกัด แต่ก็ยังไม่มีค่ายไหนที่ถูกใจ ฤทธิ์เทวดาเขายังฝึกซ้อมอยู่กับครอบครัวเหมือนเดิม แต่ในวันที่หลายอย่างในชีวิตของฤทธิ์เทวดาไม่เป็นดังใจ ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่ โดยเสี่ยโบ๊ทณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์ก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หวังผลักดัน และสร้างให้นักมวยพรสวรรค์สูง ฝีมือระดับพการอย่างฤทธิ์เทวดา ได้มีอนาคตที่สดใส เหมือนดังที่เคยชุบชีวิตกับปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่มาแล้ว จนกลายเป็นที่มาของบิ๊กดิว เมื่อฤทธิ์เทวดาตกลงปลงใจ ยอมมาอยู่กับค่ายมาตรฐาน พร้อมเปลี่ยนสีเสื้อใหม่เป็นฤทธิ์เทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่ นอกจากนี้ฤทธิ์เทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่ยังได้ข่าวดีต่อที่สอง เมื่อเจ้าตัวจะได้เซ็นสัญญากับทาง ONE Championship ซึ่งแน่นอนว่าเหตุผลส่วนหนึ่งเป็นเพราะต้นสังกัดของฤทธิ์เทวดามีมาตรฐานระดับสากล จึงเป็นเหตุผลประกอบให้ ONE say yes รับฤทธิ์เทวดาเข้ามาอยู่ในองค์กร ก็คงต้องติดตามกันว่าฤทธิ์เทวดาภาคนี้ที่ได้รับการดูแลอย่างดีจากค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่จะเจิดจรัสดังเปรี้ยงปร้างขนาดไหน เพราะฝีมือของฤทธิ์เทวดาชื่อขนมกินได้อยู่แล้ว เหลือเพียงแค่ความฟิตและมีรายการสม่ำเสมอ และได้รับการดูแลที่ดี น่าจะไปได้ไกลแน่นอน จบไปแล้วนะครับสำหรับ เจ็ดแปดเก้า Story เพื่อนๆ สนใจประวัติด้านไหนของวงการมวย หรือประวัตินักมวยคนไหน คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และหากผิดพลาดประการใด ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรามวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า